ลูกครึ่ง
ครบ1 ชั่วโมงแล้ว
ต่อไปจะเป็นลูกครึ่งครบ1 ชั่วโมงนะครับ
Hi everyone ได้ไหมจึงหัว
ต่อเลย
นะ วันนี้เดล่า พวกเฮาก็มาถ่ายละคร เรื่อง สามีชั่วคืน
ภาษาอะไรครับโทษที
พอดีแบบน้ำตาติดคอ
อ๋อน้ำตาติดคอ
ก็เลยแบบจริงๆอ่ะพูดได้กว่านี้แต่แบบคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ากินน้ำตาล หนูก็เป็นลูกครึ่ง
ครึ่งอะไร
ครึ่งโคราชครึ่งบุรีค่ะ
เมื่อกี้บอกสิงห์บุรี
ไม่เขาเขียน
อ๋อโอเค
เอาเลยปะ
ยัง
ฉันว่างไง
ฉันเห็นเธอไอ้นี่ที่ยูโรก็อยู่ไหนวะในห้องก็ไม่มีไปไหนวะ
มาถ่ายทอดสด กี่คิวแล้วคะ กี่คิวแล้วใกล้ได้ดูยัง
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้ได้ดูละคร
ใกล้เยอะแล้ว ใกล้
คิดไม่ทัน
ใกล้ได้ไม่ไหนไม่ทัน
โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายละครแล้วครับ
แซ่บบอ
หมายถึงข้าว
เรา
ใครทำน้องคะทำไมหัวเปียกขนาดนี้คะ
น่าชงฉัน อุ้ยใครทำใคร
ไม่รู้เลย
ต้องมารอดูของจริง
เดี๋ยวรอดูนะคะ
ที่ฉันมาตรวจเพราะว่าคุณจะได้เลิกเพ้อเจ้อว่าฉัน
เฮ้ยมีปืนไหม ตอบพี่เล่นะ ปืนไหม